กับ Minecraft กันอีกเช่นเคยอยู่กับผมโยวงแล้วก็ Minecraft เอาชีวิตรอด 1.17 กันอีกเช่นเคยนะผม ในคลิปนี้ฮะผมจะไปทะเลาะกับ Ender Dragon ให้จบไปเลยครับ เราจะไปจบเกมกันแต่เราจะไม่ได้จุดจบของเกมนี้ แต่มันคือจุดเริ่มต้นแห่งความเจริญฮะ ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมฮะนั่นแหละ การฆ่า Ender Dragon ฮะเราจะได้ปีก Elytra ใช่ไหมฮะนั่นแหละ เราก็จะมีฟาร์มปั๊ม EXP ซึ่งตรงนี้ฮะมันคือทางไป Stronghold ครับ ซึ่ง มันไกลมากครับพิกัดอยู่ที่543แล้วก็ ลบ110 100เอ้ยขออภัยฮะ122ดังนั้นผมจะเดินไปไกลมาก เพื่อเป็นการประหยัดเวลาครับ หยุดเวลารอบนึงเลยแล้วกันนะครับผม โอ้เดี๋ยวครับท่านผู้ชมฮะ ก่อนไปฮะท่านผู้ชมฮะ เตรียมอุปกรณ์ก่อน ผมรีบเกินไปครับ ผมรีบแม่ รีบเกินไปครับท่านผู้ชมฮะ โทษทีฮะ ก่อนอื่นครับเราเตรียมของที่ไม่จำเป็นเอาเก็บไปเลยแล้วกันนะครับผมส่วนไอ้เจ้าบ้าตัวนี้ก็ช่างมัน ถ่านเราเอาไปไหมเราไม่ได้ไปทำปิ้งไฟอะไรตรงนั้นฮะ เก็บไปเลย กระดูกเอาไปเก็บอันนี้ ขอธนูผมขอเอาไปหน่อยนะฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วก็บล็อกต่อตัวเก็บไปเอาไปให้เยอะครับ คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะอย่าลืมอย่าลืม เราจะไปฆ่า Ender Dragon ใช่ไหม เราเอาแก้วไปด้วยฮะ เพื่อไปเอาอะไรครับ ไปเก็บ achievement ฮะ achievement นี้คือ you need a mint ครับ หรือว่าเรียกอย่างง่ายๆครับ คือแบบ คือเราไปเก็บเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะครับ โอเค เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นเองครับ เก็บไป นี่เก็บไปไหม อ่ะ คิโอ เก็บไปครับ หินเก็บไป เราไป The End อย่าเสลอเอาเตียงไปฮะท่านผู้ชมฮะโอเคนะฮะอย่าเสลอเอาเตียงไปเก็บ แล้วก็นี่เก็บไปธนูเรียบร้อยครับท็อตเอาไปชุดเดียวพอเชือก เราคงไม่ไปลาก Ender Dragon หรอกเนาะ โอเคครับ ส่วนอันนี้Ender Chest ผมมัน lag อยู่นิดนึงนะฮะโอเค ทุกอย่างครับ ผมขอเก็บไปด้วย น้ำฮะ เดี๋ยวผมไปเอาใน Overworld แป๊บหนึ่งหรือเรียกว่าโลกปกติ แป๊บหนึ่งฮะหยุดเวลาฮะ ผมกลับมาแล้วผมไปเอาถังน้ำมาแล้วธนูมีแล้วฮะธนูเอาไว้ตรงนี้เลยดีกว่านะครับ เดี๋ยว โอเคครับ เรียบร้อยครับ เราลืมอะไรอีกไหม ไม่น่าลืมอะไรแล้วนะฮะ เราลืมอะไรปะ ไม่เนาะ บล็อกต่อตัวมีครบแล้วฮะดังนั้น ในนี้R E E I O U แม่มาเป็นสระเลยโอเคครับ อันนี้เอาไปเล่นๆแล้วกัน ไม่มีอะไรฮะเอาไปเล่นๆครับแล้วก็ไปสู้ Ender Dragon กันเลยครับไปกันเลยเดี๋ยวเจอกันที่ Stronghold ครับผม
ตาตา ตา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 ยายาลาลา
นี่ผมร้องเพลงอะไรเนี่ย <coughs> โอเค ไม่มีอะไรแล้วในนี้มีอะไรนะในนี้มีทองกับอะไรหนังม้านั้นช่างมันเถอะ โอ้ อันนี้ผมมาปิดในเบื้องหลังนะฮะ ช่างมันเถอะครับ ขอแปะไว้เปียกโอ้ยตูดหมึกโอเคครับให้มันสว่างหน่อยแล้วกันแล้วก็1 2 3เรา The End เราจะไปดิเวรกรรม ไม่เป็นไรฮะท่านผู้ชมฮะผมได้แก้ปัญหาสถานการณ์เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ไงล่ะเราก็เตรียมมาแล้วสามารถติดต่อผมได้ที่ 02669555 อย่าโทรไปนะผมก็ไม่รู้ว่าเบอร์ใครครับ โอเคเรียบร้อยฮะเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว1 2ปัง นี่มันคือประตู The End นะครับ End Portal ครับเรียกง่ายๆแล้วก็เก็บสิ่งที่ไม่จำเป็นเก็บไป อันนี้เก็บไปอันนี้ ทอดโอ้ขอบคุณสำหรับทอดนะแต่ว่า ยังไม่จำเป็นฮะเดี๋ยวโอเค ทิวทัศน์ถ้าเห็นว่าทำไมมันดูแบบมันจะตายแล้ว ผมขุดทางใน Nether ฮะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต สุดยอดสวย ไปครับ ปิง สวัสดีเอาตายแล้วเวรกรรมแล้วทำไมผมต้องมาโผล่ตรงนี้เนี่ย โอเคครับแล้วมา The End อย่าเสลอมองหน้า Enderman เหมือนเดิมนะฮะ โอเค เสียวมากเลยอะเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อทางแป๊บหนึ่งนะ โอเคโอ้ยตายแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมฮะผมมาถึงตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตขุดขึ้นไปข้างบน แป๊บหนึ่งนะเฮ้ยทำไมมันเสียวมากเดี๋ยวตัดภาพไปตอนขุดตรงนี้เสร็จแล้วขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกันนะครับผมโอเคเสร็จแล้วครับตรงนี้โอเคครับอย่าเสลอมองหน้า Enderman อีกเหมือนเดิม โอเคครับแล้วก็ โอเคครับตอนนี้ อย่ามองหน้า Enderman นะฮะแล้วก็ ธนูอยู่ไหนฮะธนูอยู่ตรงนี้นะฮะโอ้เอ้ยเวรกรรมแล้วผมทำอะไรผิด ผมขอถังน้ำใกล้ตัวเลยแล้วกันนะฮะ เอ้ยผมยังไม่มองหน้าใครทีนะ เดี๋ยวผมไม่แม่นธนูนะย้ำอีกรอบครับ เห็นไหมผมไม่แม่น อ๋อตายแล้วผม ตุ้มเลย โอเคครับแล้วก็ต่อท้ายใครมัน อยากจะหัวเราะมากเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดสุดเทพสุดเทพเลย โอเคแล้วก็ระหว่างนี้ผมรู้สึกเหมือนเจอเพื่อนนะฮะ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมขอต่อทางขึ้นไป ทางหน้าไอ้เจ้าบ้า Enderman บ้าเราเกลียดนาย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 มากเลย โอเคมันก็ขึ้นมาไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละครับถึงมันจะหยิบบล็อกได้นะฮะ โอเค เฮ้ยมันมาจากไหน โอเคโอเคขุดขึ้นไปข้างบนนะผมจะมาทำลายนี่ก่อนแต่ความจริงฮะผมได้ทำการทดสอบไปแล้วเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วฮะผมได้ทำการทดสอบไปแล้วครับซึ่งว่า เราไม่ทำลายไอ้เจ้าเนี่ยครับมันเราก็ฆ่า Enderman เราก็ฆ่า Ender Dragon ได้นะครับผมโอเคแล้วก็ยิงครับ เฮ้ย ผมโดนอะไร ไม่นะ โอ โอเคครับท่านผู้ชมฮะแก้ไขสถานการณ์ฮะเราต้องรีบไปถึงที่นู่นให้เร็วที่สุดครับย้ำครับเร็วที่สุดโอเคนะตัดภาพไปตรงนั้นเลยแล้วกันนะครับผมเรารีบไปผมจะทำการวิธี การฆ่าเอ๊ะ เรามาแล้วเรามาแล้วเราจะมากู้สถานการณ์นะทุกคนใส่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 โอเคใส่ให้หมด แล้วก็ ไว้ตรงนี้นะฮะทุกอย่างขอจัดเตรียมทุกอย่างใหม่หมดนะฮะตรงนี้ shovel นี่ผมไม่ควรเอามาเลยนะสรุปเอามาทำไมเนี่ยโอ้โห บ้าจริงๆนะฮะโอ้ยผมโดนอะไรเนี่ยอะ ทางน้ำฮะทางน้ำทางน้ำทางน้ำโอเค โอ้ผมขออนุญาตทำแบบวิธีสิ้นคิดเลยแล้วกันนะครับ คือ เงยหน้าขึ้นไปฮะ โอเคระหว่างนี้โอ้ มาแล้วครับมาแล้ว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 เก็บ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  โอ้ยรีบเก็บครับรีบเก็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 บรีบตัวมาตีครับเปี้ยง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 ไม่นะผมเผลอไปตีไอ้เจ้าบ้านี่ไอ้บ้าไอ้บ้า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  โอเคครับแล้วก็ใครมันอะไรผมฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตีมันก่อนแป๊บนึงครับ เจ้าไอ้มังกรบ้าเราเกลียดนาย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 ผมครั้งต่อไปผมจะเอาเตียงมาสัญญาครับ แต่ผมขอ fast forward ภาพในการฆ่ามังกรดีกว่านะฮะมันน่าจะ ท่านผู้ชมก็จะแบบปวดหัวกับผมนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้มาฆ่ามังกรบ่อยนะไม่เหมือนกับ แท็กเกอร์ MT หมิวอะไรแบบนั้นนะที่เขามาฆ่ากันแบบทุก episode อะไรแบบนั้นครับ ไม่นะ ผมตายรอบที่2แล้วเหรอ โอ้ไม่นะ ขอลงไปใหม่ฮะ ขอ ไม่นะ ทำไมผมตายหลายรอบแล้วอะคือขอ fast forward ภาพในการฆ่ามังกรดีกว่านะครับผม น่าจะช้ามาก โอเค ท่านผู้ชมฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยฮะโอ้ยผมอยากตาย อยากตายมากแล้วตอนนี้ โอ้ยเก็บ XP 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 ซ่อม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 ให้หมดครับซ่อมให้หมด โอ้ย อยากตายมากตอนนี้ โอ้ยจบ เรียบร้อย ตายไปประมาณ มาดูกันฮะ ตายไปประมาณ1 2 3 3รอบ โอ้โห สุดยอดฮะ โอ้ย เหนื่อย ดาบก็ไม่มี looting ชีวิต เอามาหน่อยเดี๋ยวกันนิดนึง โอเค โอ้ยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตมาดูหน่อยนะฮะว่า End Gateway มันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้ว Enderman มันก็อยู่เยอะกันจังเลย นี่ขนาดผมโกงขอโกงนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมฮะ โอเค End Gateway End Gateway End Gateway เกิดไหมเนี่ย เฮ้ย มันต้องมีนะ End Gateway ฮะ โอ้ ไม่นะ ไม่จริง อ๋อ เกิดอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น อ่ะ เดี๋ยวผมซูมไปให้ อยู่ตรงนี้ฮะ โอเคครับ เกิดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่ไป แล้ว XP มันมาจากไหนนี่เมื่อกี้ผมเห็น สรุปคือมันไม่ต้องทำลายไอ้คริสตัลอะไรตรงนั้นก็ได้นะฮะ โอเค ทำไม XP มันไม่เข้าผมอ่ะ เฮ้ย ขอกินขนมปังหน่อย เหนื่อย ขออย่าเพิ่งไปนะฮะ ขอกดปิ้ว มันจะอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็วิธีการทำท่านผู้ชมหลายคนก็คงจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ ว่า ก็ขุดลงไปข้างล่างแบบนี้ แล้วก็ใส่ท็อต แล้วก็เปี้ยง แล้วก็ทุบ ทุบครับ แล้วก็ลงไปเก็บแค่เนี้ย ก็ถือว่า โอเค จบแล้วครับ มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นแห่งความเจริญครับ ลงไปเลยครับ ซีซั่นหน้าผมจะทำให้มันดีกว่าเดิมนะ คือผมไม่ค่อย ผมแทบไม่ได้อะไรแบบ คือผมยังไม่ได้มา คืออะไรนะ เอาชีวิตรอดครับ ซีซั่นผมยังไม่มาไกลกันขนาดนี้ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่มาอยู่กับผมจนถึงตอนนี้ ขอบคุณครับ แต่ว่า ขอบคุณมากครับ skip เลยแล้วกันนะครับผม เปี้ยง เอ้ยเป็นประเกิดที่ stronghold ครับผมจำได้ นี่ครับ โอเค จบแล้วครับท่านผู้ชม มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นแห่งความเจริญครับ โอเค ปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผม ท่านผู้ชมฮะ ถึงเวลาสมควรแล้ว ผมขอจบคลิปเลยแล้วกัน ขอบคุณที่รับชม กดไลค์ กด Subscribe ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย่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 